ครับคลิปนี้ช่อง MUTELU พามามูการตรวจสอบพระของศูนย์พระเครื่องเสี่ยกล้า ซึ่งจัดการตรวจสอบทุกวัน อังคารนะครับ เป็นการตรวจสอบฟรีนะครับ ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับ ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับ เป็นพระสมเด็จองค์ครู ที่โชว์อยู่ในศูนย์พระ ของเสี่ยกล้านะครับ หลายคนอาจจะในสาย ห้างจะเรียกเสี่ยกล้านะครับ แต่สายนี้เขาเรียกอาจารย์กล้านะครับ วันนี้มี FC หลายท่านนะครับ เดินทางมาพระมาตรวจนะครับ นี่คือบรรยากาศการรอตรวจสอบพระนะครับ ที่นี่เขาตรวจสอบฟรีนะครับ นี่ ครับ เสี่ยกล้าขึ้นชื่อว่าเป็นคนใช้หลักการวิทยาศาสตร์ เป็นคนแรกๆของการตรวจสอบพระเครื่องนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะฟังดูบรรยากาศนะครับ นี่นะครับ เป็นการตรวจสอบพระแบบสบายๆนะครับ นี่คือพระที่คนที่มาลงทะเบียน ตรวจสอบพระเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราจะไปฟังเสี่ยกล้าคุยกับ FC นะครับ
ก็รู้ตรง
นี่นะครับ
ต้องไปตรวจเอง
นี่เป็นสมาชิก
นี่หนังสือมี
นี่นะครับ
หนังสือมีเล่ม
เสี่ยกล้าก็จะให้ความรู้ FC นะครับ อันนี้เป็น FC ที่เดินเอาทางเอาพระมาตรวจสอบนะครับ ที่นี่เขาจะไม่ใช้เขี่ยทิ้งนะครับ เขาจะตรวจสอบให้ทุกองค์นะครับ
แท้มันก็
ทุกคนก็ต้องมาลงทะเบียนนิดหน่อยนะครับ เสี่ยกล้าบอกไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นคนที่เสี่ยกล้าให้มา ให้ก็เสี่ยกล้าจะให้ความรู้ไปด้วยนะครับ ไม่ใช่เขี่ยทิ้งเขี่ยทิ้งเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูบรรยากาศการตรวจสอบพระของเสี่ยกล้านะครับ
ดูยัง
ดูแล้วครับมาโหดนะอาจารย์
ดูใหม่ก็ได้
เสี่ยกล้าครับ ได้พระตามใบสั่งไหมตรวจอย่างนี้ มีไหม
ผมไม่รู้เขาต้องไปตรวจเอง
อ๋อ ต้องไปเปิดดูเองนะครับ ว่าเขาใบสั่งอะไรนะครับ
ดูไม่ทันต้องไปทานข้าวรอบบ่าย นะ20 กว่าแล้ว
นี่บรรยากาศของการตรวจสอบพระของ เสี่ยกล้าอาจารย์กล้านะครับ ถ้าเป็นสายห้างเขาจะเรียกเสี่ยกล้า ถ้าเป็นสายลูกศิษย์เขาจะเรียกอาจารย์กล้านะครับ ศูนย์ตรวจสอบพระมีหลายแห่งนะครับ แต่ที่นี่ให้การตรวจสอบ เบื้องต้นก่อนนะครับ นี่
สุดแค่พี่เสื้อดำก็พักทานข้าวก่อน มาถึงลงคิวเลยจ้า ไหนลงชื่อตรงไหนคะ มีพระเกิน10 องค์ไหม มีพระกี่องค์
ไม่ได้นับมันเลย
ไม่เกิน10 องค์ไหมล่ะถ้าเกินจะลง2 คิวก็ต้องลงคิว
เห็นนะครับเจ้าหน้าที่ ก็จะให้มาลงคิวตรวจสอบพระนะครับ
ไม่ได้นับไปเลย
ยุ้ยคุณยุ้ยครับ เชิญตรงนี้หน่อยดิตรงนี้มีคนมาลงทะเบียนเยอะไหม มาลงวันวันหนึ่ง ตั้งแต่กี่โมง8 โมงเช้าถึง
ตั้งแต่10 โมงเช้า
ตั้งแต่10 โมงเช้า ถึงบ่าย 3นะครับ
ก็จะทานข้าว
นี่นะครับ
มีพระเกิน10 องค์ไหมล่ะ เราอยากดู2 คิวไหมก็ต้องลงตรงนี้อีกรอบไหม
นะครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่ได้คิว
อ๋อต้องนี่ลงแล้วเนี่ย
ลงแล้วค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ
เสี่ยกล้าจะหยิบพระส่องให้ดูทุกองค์นะครับ ไม่ใช่ แม้ว่าตาเนื้อจะดูว่าอาจจะไม่ใช่นะครับ เพื่อความสบายใจของ คนมาตรวจสอบนะครับ
รอบบ่ายแล้วจ้ะแค่ตรงนี้นะจ๊ะ เข้าไปทานข้าวก่อน สองรอบ รอบแรกเคยดูไปยัง ลงตรงนี้ไว้เดี๋ยวตอนบ่ายเราจะเรียก
เป็นไงดูแล้วเป็นไง ถูก หาง่ายไงเอามาให้ดูเพื่อไปหาง่ายๆไม่ใช่อะไรหรอก เนี่ยของเราก็หามานี่ใช้ได้เลยนะ ตรงนี้คือวัดระฆัง จะออกใบรับรองก็ได้ไม่ออกก็ได้ เพราะที่นี่ดูให้ฟรีอยู่แล้ว
มาดู6 ครั้งแล้ว
นะ พวกนี้มวลสารไม่โชว์ต้องทำอะไรไม่ได้
นี่นะครับ FC ก็สบายใจนะครับ เสี่ยกล้าอาจารย์กล้าเขาจะส่องให้ดูทุกองค์นะครับว่าอะไรคืออะไร ที่คนนี้เอาพระสายวังเนื้อหยกมาให้ดูด้วยนะครับ นี่นะครับเสี่ยกล้าก็จะดูทุกองค์นะครับ อย่างเนื้อหยกนี่
อันนี้หยกแดงของสายวัง
เป็นของสายวังแยกชัดเจนเลยนะครับสบายใจได้นะครับ
แค่ที่วิมานพอแล้ว สีดำอะแค่นั้นพอแล้วค่อยมาเรียกใหม่ มันต้องเรียกข้ามมันไปข้ามมันมาไง
ถ้าเป็นพระสายวังอย่างกับกรณีเนื้อหยกนะครับไม่ต้องดูเลยนะครับ เพราะไม่ต้องส่องหามวลสารอะไรนะครับ
อ๋อ เขียนว่านี่คือแล้วคราวที่แล้วก็ส่งรวมกัน มันสองรอบ ส่งรวมกันใช่ไหมจะได้เก็บใบนั้นไว้ก่อน อ่าได้มันจะได้เสียทีเดียวเสีย50 บาทที่เขียนไอ้เนี่ย เขียนไม่อยู่
เหตุผลที่เสี่ยกล้า ตรวจสอบให้ฟรีนะครับ ถ้ามีพระองค์ไหนโดนใจนะครับ ก็จะซื้อนะครับ
50 บาท
เขาจะซื้อพระที่อยากได้นะครับ นี่หลายคนถามว่าแท้แล้วซื้อไหมครับ ทุกคนในประเทศนี้นะครับเขาจะซื้อพระที่มีใบสั่ง พระที่ คนเขาอยากได้นะครับเพราะว่าเขาสิ่งที่ไม่อยากไม่ใช่ไม่อยากได้ครับมีอยู่แล้ว นี่นะครับ เสี่ยกล้าก็จะบรรจงส่องให้ทีละองค์ทีละองค์นะครับ ที่ถ้าเป็นสายวิทย์สายอนุรักษ์นี่นะครับเขาจะส่อง ให้ดูให้ทุกองค์นะครับ ไม่ใช่เขี่ยทิ้งเขี่ยทิ้งเขี่ยยกถาด เหมือนเซียนสายห้างนะครับ เดี๋ยวผมจะไปคุยกับคนที่มาตรวจสอบนิดนึงนะครับ พี่เอาพระอะไรมาดู
วันละครั้งครับ
ได้มาจากไหน
เก็บไว้ครับสะสมให้นานแล้ว
สะสมไว้นาน ทำไมไม่ไปตรวจสอบที่ห้าง ถามตรงๆถามตรงๆมาที่นี่ดีตรงไหน อ่ะ
ว่าที่นี่ตัวเช็คดี
อ๋อนี่นะครับ นี่เอามากี่องค์ฟรีใช่ไหมตรวจ นี่นะครับ นี่พี่เขาก็เอาพระมาตรวจด้วย ขอบนี่นะครับ FC ที่ เดินทางมาตรวจ
มาให้อาจารย์ตรวจเช็ค
นี่ ไอพี่เคยได้ไหมเคยมากี่เที่ยวแล้ว
เพิ่งมาครั้งแรก
นี่เพิ่งมาครั้งแรกนะครับ นี่บรรยากาศของคนที่มาตรวจสอบพระนะครับ เตี่ยกาก็จะมีพระตัวอย่างให้ดูนะครับ
ผมนี่ไลฟ์สดอย่างเงี้ย
นี่นะครับ
ผมมัน FC ตัวจริงแล้วไงทีนี้ต่างจังหวัดกูเลย
ไม่เคยเห็น ครับ
นี่นะครับนี่อำนาจจำเริญเหรอ
อำนาจเจริญนะ เนี่ย
ฮะ
มาจากอำนาจนะเนี่ย
นี่มารถมาวันไหนหรือหากินอยู่นี่ หากินอยู่กรุงเทพแต่คนเป็นอำนาจจำเริญ
โอ้พี่มาทำไม
นี่นะครับเป็น FC ที่เดินทางมาตรวจพระครับ
หาเนี่ย
เสี่ยก้านะครับ นี่นะครับเสี่ยก้าก็จะอธิบาย
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ให้ FC เข้าใจนะครับ
ที่ให้ดูเพื่อจะเห็นง่ายๆแค่นั้นเอง แล้วดูแล้วเป็นยังไง นะ
การดูพระที่นี่นะครับมีหลายความเชื่อนะครับ คุณเชื่อใครคุณไปที่นั่นเลยนะครับนี่ ผมเจอพี่คนหนึ่งขนไม้บานตะไทยเลยพี่ รบกวนหน่อยเอาพระอะไรมาตรวจสอบ
สมเด็จวัดระฆังครับ
นี่นะครับ ก็อันนี้ชุดนี้ใช่ไหม
ชุดนี้ครับส่ง10 องค์ผ่าน8 องค์
ฮะ
ส่ง10 องค์ผ่าน8 องค์ออกใบเซอร์2 องค์
ออกใบเซอร์2 องค์ ขายได้ราคาขึ้นมา
ยังไม่ได้ขายครับ
ถ้าขาย ไม่ถ้าขายได้ราคาคิดว่าได้ราคาไหม
น่าจะได้อยู่ที่คนซื้อ
นี่นะครับพี่เขาพี่มาจากไหน
สาย2ครับ
นี่คนอยู่สายสองใกล้นิดเดียวนะครับ
ที่เขียนไอ้นี่ยัง
น่าจะนะ
นี่นะครับ
นั้นมาให้นี้
นี่นะครับ ก่อนออกใบเซอร์นะครับเสี่ยกล้าก็จะ ส่องให้ดูก่อนนะครับ เสี่ยกล้าก็จะใช้ ก่อนหน้านี้นะครับเสี่ยกล้าก็จะใช้ อุปกรณ์ในการวัดนะครับ เวอร์เนียนะครับแล้วก็ใช้กล้องนะครับ คือการใช้กล้องทุกชนิดนะครับที่สายห้างบอกว่าป่ามาสายวิทยาศาสตร์นะครับ ผมบอกตรงๆเลยนะครับ เขาใช้สายวิทยาการใช้กล้องกำลังขยายเนี่ยเป็นสายวิทยาศาสตร์เบื้องต้นนะครับแต่ตอนนี้สายวิทยาศาสตร์พัฒนาไปโดยใช้กล้องกำลังขยายพันเท่าหรือใช้การขยายรูปเอานะครับ เนี่ยนะครับบรรยากาศการ ตรวจสอบพระที่ ศูนย์ตรวจสอบพระ เสี่ยกล้านะครับ จัดขึ้น ทุกวันอังคารนะครับ นี่นะครับ ก็มี FC มา ดูพระนะครับ ความรู้เรื่องพระสมเด็จนะครับไม่ได้อยู่ได้ที่ใดที่หนึ่งนะครับ นี่บรรยากาศของคนที่เดินทางมาตรวจสอบพระนะครับ นี่ พี่คนนี้เอาพระมาบานตะไทยเลย พี่เก็บมาจากไหนเนี่ย
อ๋อเก็บสะสมมาเรื่อยของลูกสะใภ้มั่ง ของ พ่อมั่งอะไร
นี่ครับ
ซื้อติดมามั่ง
นี่นะครับ
พี่เข้าไปเลย
นี่นะครับ นี่บรรยากาศภายในห้องตรวจสอบพระนะครับ
คือถ้าให้ชมถ้าให้ติเราก็ต้องรับกัน
นี่นะครับบรรยากาศ ในการตรวจสอบพระนะครับ
โอ้ไม่ใช่ว่าเราวิ่งมาบอกว่าอาจารย์ดูไว้แล้ว คุณมาว่าอะไรนะ
เพราะเราสังคมเดียวกันเราต้องพูดเรื่องจริงๆกัน
ยอมรับเนี่ย เขาเหมือนกับวงการพระเนี่ยนี่เขาเรียกว่า
นี่นะครับ
พอถึงณวันหนึ่งเนี่ยที่ว่า เขาเรียกว่าปลงอาบัติ ปลงอาบัตินี่คือยอมรับ
นี่นะครับ
ให้ติเตียนให้
คนคอเดียวกันนะครับ
ทักท้วง
ถ้าสมัยก่อนไม่ยอมนะ เพราะอีโก้แรงเลย
คุณผิด
เฮ้ยพี่
คุณผิดอะไรอะไรกัน
ตอนนี้พระสมเด็จมันเยอะมาก
เอาพระอะไรมาตรวจ
เนี่ย
ไม่สามารถ
แท้หมดเลยแต่ทีนี้ว่ามันเป็นพิมพ์
ได้เราไม่ได้ราคานะ
มันเป็นยุคหลังโอ้ไม่งั้นได้ตังค์เลย
ยุคหลัง พิมพ์3 บาท
เออ
เฮ้ยแท้ก็พอแล้วพี่นี่นะครับ
แล้วมี3 องค์ด้วยนี่
นี่มีพิมพ์3 บาทนะครับ
นี่4 องค์เลยนี่
ครับ
นี่เนื้อแดงก็มีเนี่ยมันเป็นยุคหลังไง
นี่นะครับ บอกกันตรงๆนะครับว่าเป็นพระอะไรเขายอมรับได้ทั้งนั้นนะครับไม่ใช่บอกว่าไม่ใช่โดยไม่ส่องให้ดู
ใช่ ใช่
นี่
ไอ้นี่แท้หมดอะแต่ทีนี้ว่าเดี๋ยวต้องไปเช็คว่าตรงใบสั่งไหม
ครับนี่ ใบข้างหลังนี่มีใบสั่งทั้งนั้นนะครับ
ทีนี้ไปเช็คที่ไหนอะหนังสืออยู่ไหน นี่ในห้องนี้หมดเลยใช่ไหม
นี่พี่เขาก็เปิดมาเช็คพระนะครับ เดี๋ยวผมจะนั่งคุยกับพี่พี่ขออนุญาตคุยหน่อยนะครับ
ไม่งั้นได้ตังค์เลย
เชิญเลยครับเชิญ
ครับ
นี่พี่นี่แหละ พี่นี่พี่เอาอะไรมาตรวจ
ผมเอาสมเด็จมาให้นะครับ
นี่โชว์หน่อยโชว์หน่อย
โอ้ย
ได้เป็นเครื่องยืนยันเมียไงครับว่ามาตรวจสอบพระไม่ได้ไปเที่ยวไหน
นี่ผมเป็น FC
ไม่ต้องลงเยอะ
ผมเป็น FC เนี่ย
ครับนี่
เป็นมาหลายปีแล้วเนี่ย
พี่พูดหน่อย
ครับ
ไอ้วันนี้มาตรวจสอบพระนะครับไม่ได้ไปเที่ยวไหนใช่ไหม
ใช่ครับ
ขออนุญาตเมียมาปะ
ไม่ครับ
เออ นี่นะครับไอ้พี่มาที่นี่สบายใจตรงไหน
ก็อยากจะดูให้อาจารย์เช็คครับว่าเห็นครับว่าอาจารย์ตรวจสอบให้ว่ามวลสารเป็นยังไงแกก็จะบอกครับว่าโอเคไม่โอเค
เอาให้แท้ก่อน
ใช่ครับ
ส่วนมีราคานั้นไม่มีราคานั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ที่หลัง
ได้
เป็นที่หลังนะครับ
ที่หลังเอาตัวให้แท้ก่อนครับ
เฮ้ยที่นี่โอ้ยพี่คนพูดดีเว้ยเฮ้ยพี่อะไรนะ
นะ
พี่อะไรนะ
พี่ ลุย
สุรพงศ์ครับ
อันนี้ พี่สุรพงษ์เอาอะไรมาตรวจ
เอาสมเด็จครับนี่
สมเด็จอะไรบ้าง
สมเด็จวัดระฆัง อันนี้เป็น วัดอะไรอาจารย์ปู่โตที เป็น
วัดพระ
พนมดอกบัวเนี่ย
ครับ
ลง
วันทาเสมา
วันทาเสมา
ได้แล้ว
ใช่ใช่
นี่นะครับ
กำลังคัดพระอยู่แล้วเหลือกี่องค์
อันนี้พี่ก็มาตรวจเหมือนกัน
ที่ถ่ายองค์นี้หน่อยที่เห็นเมื่อกี้นี้
อันนี้ อ๋ออันนี้นะครับ
พุทธประวัติ
นี่นะครับ
ขี่ไก่
พระออกในยุค25 24พุทธศตวรรษ
ของพันตำรวจตรีจำลอง มาริกานาวินไงที่เขาเอาหนังสือเขาอ่ะ
นี่นะนี่เก็บ นี่เก็บตำราของพลตรีจำลองมาริกานะ
พันตรี
พันตรีจำลอง
มาริกานาวิน
นี่สบายใจ
ที่เฮียวิสูตรเอามา
มาตรวจสอบ
ถ่ายคลิปอ่ะ ที่เขามี1,300กว่าพิมพ์อ่ะ
เฮ้ย พี่
อันนี้ก็เป็นอยู่พิมพ์หนึ่ง
มีได้มาเยอะไหม
ผมก็มีอยู่2 องค์ 3 องค์อันเนี้ย
ครับ
แล้วก็มีสายอีกหลายองค์แต่คนละพิมพ์กัน
นี่นะครับ
แต่ไม่ได้เอามา
ตำราของพลพันตรีพา
พันตำรวจตรี
จำลอง
จำลองมริกานาวิน
พี่ซื้อมาอ่านหรือมีหรือ
ไม่เราก็ดูจากท่านนั่นแหละ
<laughs>
ดูจากคลิปท่านนั่นแหละ
ไอ้ถ้าใครมีองค์ที่สองที่สามรับซื้อใช่ไหม
ผมไม่ซื้อหรอก
นี่องค์ก็ซื้อได้เขาว่าราคาไม่แพง
อันนี้ของพ่อผมเก็บไว้สมัยนานแล้ว
สมัยนานแล้ว
ตั้งแต่ คิดไปคิดมา40 กว่าปีแล้ว
40 กว่าปีแล้ว
พ่อเก็บไว้ แล้วพอดีตอนนั้นสมเด็จยังไม่กระจายไปทั่วประเทศใช่ไหม
ครับ
ผมก็เอาชุดนี้มาใช้ พอตอนหลังมา 5-6ปี
มีประสบการณ์ไหม
มีเหมือนกันก็ธรรมดาเนี่ย
โม้ให้ฟังหน่อย โม้ให้ฟังหน่อย
ไม่ต้องโม้เราก็คือ
อยากฟังอยากฟัง
ก็ แคล้วคลาดอะไรพวกนี้แหละสมเด็จโต
ครับผม
บางทีบางครั้งเราไปไหนมาไหนเราจะ สมมุติว่าเราจะไปจุดเนี้ยแต่ไปเบอร์ขับรถเลย แล้วไปสักพักจะนึกขึ้นได้อ้าวเฮ้ยกูเลยแล้ว เนี่ย2 ครั้ง 3 ครั้ง ทั้งที่เราเนี่ยนะ ไม่ได้ง่วงนอนนะขับรถกลางวันกลางวันเนี่ยแต่เลยจุดหมาย เลยไปได้ ทั้งที่ว่าเขาให้เวลามันคาดแคล้วอ่ะนี่ผมคิดเอาเองนะ
ที่อยู่ในนี้เป็นไงบ้าง
คล้ายๆเวลามันจะคาดแคล้วอ่ะ
ครับ
แล้วเราก็กลับมา
เก็บพระเสร็จแล้ว
2 ครั้งติดต่อกันอ่ะ
ได้แล้ว1 2 3 4 5 6 7
เนี่ย
นี่นะครับ
สมเด็จโตอ่ะ
8 9
ที่นี่เขาแอร์เย็นเปิดมีหนังสือเปิด
ที่สบายอาจารย์เขาก็เป็นมิตรภาพดีฮะเป็นกันเองดีคุยดีด้วย
เป็นกันเองดี ครับ
อาจารย์กล้าเป็นอาจารย์ที่น่ารักอ่ะเป็นปรมาจารย์ที่
ใจดีเมตตา
น่ารัก
ที่นี่เขาจะดูให้ทุกองค์นะครับ
ดูให้อะไรให้
ดูเพื่อจะอธิบายว่าไม่แท้ไม่ทัน ไม่ถึงยังไงเขาจะอธิบายให้ฟัง
ขับรถมาทั้งเมื่อวานแล้ว
ก็คือหมายความว่า
มานอนอยู่แถวนี้
ถ้าแท้นี่ก็หมายความว่าให้ไปออกใบสั่งได้เลย
คืนนอนโรงแรม
ใบเซอร์
ใบเซอร์
แรมแล้วก็
หาเพื่อนด้วย
แต่ถ้าไม่แท้นี่ก็เอาไปตรวจอีกทีนึง
ครับ
เอาไปตรวจไอ้แบบอะไรอ่ะขยาย
ยังไม่ได้เข้าไปสั่ง
1,600x อะไรเงี้ย
ยัง เช็คออกมาแล้วมันแท้หมดแต่ทีนี้ว่ายังไม่ได้ดูว่าแท้
นี่นะครับเล่นพระสายอนุรักษ์สายวิทย์สบายใจ
ยังไม่ได้เข้าอยู่ในใบสั่ง
เดี๋ยวพักเสร็จแล้ว
พี่เอาพระมาตรวจกี่องค์พี่คนนี้
รู้แล้วว่ามันแท้หมด
ผมรอบสองครับ20 องค์
อันนี้
20 องค์รอบแรกได้ไปกี่องค์
แสดงว่าตาเรานี่
นอกอาจารย์ดูที่
รอบแรกได้ไป
ตอกย้ำ
อันไหนพอไหว
6เหลืออีก4 องค์ที่ยังดูไม่ละเอียด
6 องค์
อันนี้นะอันนี้นอก
นี่นะครับ
รอบเช้านี่เพิ่งได้ไป7 องค์
โรงแรมไม่ทันแล้ว ได้ 10 องค์
ครับ
นี่ได้แท้อาจารย์บอกแท้ไป7 องค์
เอ้ยอย่างนี้พี่แท้อย่างนี้เปิดองค์เท่าไหร่ถามตรง
วางแล้วก็มีกรอบเนี่ย
แล้วแต่ใครจะเมตตาให้ราคาก็
นี่กรอบไม่มีกรอบเนี่ยอันนี้มีองค์หลังเนี่ย
ไม่ ตั้งใจเปิดองค์เท่าไหร่
ไม่ยังไม่ได้คิดเลย
ผมมีอยู่องค์เปิด10 ล้านเนี่ย
นี่ก็ถึงว่าเนี่ย
ดูดีเลย
ยังหาคนซื้อไม่ได้เลย
ผมถ้า10 ล้านไม่ต้องอะผมเอาแสนเดียวผมก็ปล่อยแล้ว
<laughs>
ไปตั้งแต่หมื่นละ
เพราะเรามีเยอะไง
นี่นะ ครับผม
เราก็แบ่งปันไป คุยถูกใจให้ฟรีก็ยังได้
นี่นะครับพระสมเด็จสายอนุรักษ์นี่เขาตรวจกันทุกองค์นะครับ นี่เป็นบรรยากาศ FC มาตรวจสอบนะครับ นี่นะครับ
นี่พิมพ์ไกเซอร์
ที่นี่เขาจะให้ความรู้นะครับ
วันนี้
พิมพ์ไกเซอร์
ไปที่ไหนอีกครับเนี่ย
มาที่นี่ที่เดียว
นะครับ
ผมอยู่ดอนเมือง ครับผมนี่นะครับบรรยากาศการตรวจสอบพระ
อันนั้นสองหน้า ใส่สององค์ไม่ใช่สอง
พี่มานานยังเนี่ย
นี่ก็แท้
มาตรวจอะไรยังมาตรวจหลายครั้งยัง
เพิ่งมาครั้งแรก
นี่เพิ่งมาครั้งแรกนะ
นี่สองหน้านี่
พิมพ์สองหน้า
ครับไม่ใช่พิมพ์สองหน้าใส่สององค์
ใส่สององค์นี่พิมพ์สองหน้าอยู่นี่สี่ห้าองค์
โอ้ พี่มีเหรอ มีไหนขอดูหน่อยดิ
มีส่วนก็มี
นี่ พระสมเด็จเจ๋งๆนะครับพิมพ์หน้าเดียวยังขายไม่ได้เลย
ได้เลยสองหน้า
ด้านใส่สองหน้าเลย
สองหน้า
ไม่ส่วนก็มี
นี่ดูนั่งด้วยพี่นั่งโชว์ให้ดูหน่อย
แต่เนี่ย
สี่ห้าองค์
ความรู้สึกของผมก็คือว่า
แล้วก็เช็คแล้วแท้หมด
ถ้ามีอาจารย์
พี่นั่งเลยพี่นั่งเลย
เพราะมวลสารมีอะไรดี
นี่นะครับ
หลวงปู่ทวดสองหน้าก็มีเนื้อสมเด็จนี่
เอ้า อันนี้โอเคเลยเนี่ย
สมเด็จ
นั่งหน่อย
สั่งช่างหลวงแก้บล็อก
ได้เห็นนะ นั่งหน่อยอ่ะช่างหลวงนะครับนี่
หลวง
อาทิตย์ที่แล้วก็มาตรวจองค์
ปู่ทิมไปยืมบล็อกมาทำ 2497
มาตรวจที่ละองค์เฉพาะสองหน้า
2497
หลวงปู่ทิมไปยืมมา
อันนี้เนื้อดินเกาหลีนะครับพิมพ์สองหน้า
เขาอยู่ในพิพิธภัณฑ์บล็อกเนี่ย
คือนี่เขาหันไปทิศทางเดียวกัน
ฮะ
แต่บางทีเนี่ยกลับหัวกลับหาง
คนส่วนใหญ่ก็นึกว่าหลวงปู่ทิมสร้างบล็อกไม่ใช่สมเด็จโตสร้าง
เวลาเราแขวนบางทีก็พระหัวทิ่ม
เขาไปยืม
เนื้อสมเด็จยังมีเลยเนี่ยสองหน้าเลยเนี่ย
นี่นะครับบรรยากาศ
หลวงปู่ทิมไปยืมบล็อกมาแ
แต่ว่าเรา
ครับ
ล้วมาปั๊ม 2497
ที่ตัวองค์สององค์
นี่นะครับ
ผมก็อยากจะผ่านเพราะว่านวลจับดี
พี่อันนี้พระชุดนี้ได้มาจากไหนเนี่ย
นวลจับดี
อันนี้ผมเดินหา
วันทาเสมาก็ลงดอกบัว
เดินหานะครับ
ผมมาตั้ง
พอคนรู้แล้วหาไม่เจอแล้ว
พิมพ์ปรินิพพานมากกว่า
ยังไง
เดี๋ยวนี้ก็ยังมีขอให้เราดูเป็นแค่นั้นแหละ
เหมือนท่านนอนอ่ะ
มีอยู่ทั่วไปเยอะพระ
ครับ
แต่เราต้องมีวิชา
พระยังมีแรงอยู่แต่ว่า
พระเนี่ยอาจารย์เป็น
พระเยอะตามตลาดเนี่ยผมเจอบ่อยนี่ผมก็จับตามตลาดเดิน 200-300 งั้นแหละ
พระสี่ยอด พระสี่ยอดนะก็ต้อง
ผมไม่เคยซื้อแพงหรอก
ต่ำกว่า5 พิมพ์
เฮ้ยน้อง
300-400
ไม่งั้นจะเอามาจากไหน
ได้พระจากไหนเนี่ยหรือพ่อ
แต่นี้เราต้องดูเป็นไง
นะ แล้วมันปลอม
อยู่ที่ไหน
แต่ละพิมพ์ก็ไม่เหมือนกัน
เนี่ยบางที
และ
นางก็ยังอยู่นครธม
ไปแผงพระเนี่ยยืนดูลุมกันดูเขาดูไม่เป็นไงเราไปทีหลังเนี่ยโอ้ใช่เลยหยิบปั๊บเลย
ทุนเท่าไหร่ เออ
แกล้งต่อนิดหน่อย
ใช่ทำเก่า
ไม่ต้องดูกล้องด้วย
ถ้าหยิบกล้องเมื่อไหร่พระราคาแพงทันที
ต้องดูให้เป็นพระ
นี่นะครับบรรยากาศการตรวจสอบพระของ
นี่พระแปลกๆนี่มีอีกนี่
นี่ผมชอบ
เปาเลศเนื้อสมเด็จเคลือบ
เฮ้ยนี่อันนี้โอเคเลยอันนี้ใช่เลย
เปาเลศ
คือ
เนื้อสมเด็จแล้วเคลือบ
อันนี้นะครับ พระของ FC ที่มาตรวจสอบนะครับ
นี่เดี๋ยวอาจารย์ก็ต้อง
อันนี้ทำให้ใส่ทำให้คนในวัง
ไปกินข้าวนะ
นี่พระสายวังก็เก็บนะครับ
ใช้
เรียบร้อยไหมพี่
นี่อันนี้พระกีราศี
ตรวจยัง
หมดแล้ว
ได้กี่องค์
พระเป็ดพระเป็ด
นี่
เข้า
บรรยากาศการ
ตรวจที่สี่องค์
หอม 100 กว่าปีเดี๋ยวนี้ก็ยังหอมอยู่
ได้ห้าองค์
เนี่ยดมเนี่ยหอมฟุ้งเลย
หอมหอมพันปีหอมร้อยปีหอมอมตะ
ขอท่านอ่ะ
แปลกเลย
10 องค์เมื่อกี้ได้เห็
นี่นะครับ บรรยากาศการตรวจสอบพระ
นี่ผมติดตามมานานแล้วในช่องเนี้ย
อ๋อเดี๋ยววันนี้ไปออกไปดูเลยกลับไปบ้านได้ดูได้สบายใจ
จะได้เห็นเราด้วยเลย
ครับ
แล้วได้ยัง
ช่องอะไรช่องอะไร
นี่นะครับบ
รู้อยู่ติดตามอยู่เดี๋ยวขึ้นแล้ว
รรยากาศการตรวจสอบพระที่ ศูนย์ตรวจสอบพระกันนะครับวัดบุญยประดิษฐ์ ถนน พุทธมณฑลสาย 2นะครับ นี่นะครับ เสี่ยกาก็จะเปิดตรวจสอบยันบ่าย 3 โมงนะครับ นี่นะครับบรรยากาศตรวจสอบสบายๆกันเองนะครับ ทุกคนเล่นพระแท้นะครับแต่แท้ต้องแท้ในสายตาคนอื่นด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับถ้าอธิบายให้ FC เข้าใจนะครับ นี่นะครับ
เสื้อดำเสื้อมัดเลยแล้วก็ไป ครับผม คุณนุ้ยบอกเสื้อดำ
ครับ
คุณเหมียนบอกเสื้อดำ เดี๋ยวแป๊บนึงกินไม่อีกชั่วโมง
นี่บรรยากาศการตรวจสอบพระของเสี่ยก้านะครับ พบกันทุกวันอังคารนะครับ 9 10 โมงเช้าถึง บ่าย 3 โมงเย็นนะครับบ่าย 3 โมงนะครับ เดี๋ยวถ้ายืนโชว์ใบสดใบนี้เนี่ย ถือนี่นะ นี่นะครับ นี่นะครับ ใครจะออกใบเซอร์หรือใบเซอร์อีกเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแล้วแต่เลยนะครับ ใบเซอร์ใบนี้เท่าไหร่ครับเสี่ยก้า
ไม่รู้
ไม่ค่าออก
ต้องถามฝ่าย
นี่นะครับ
ไม่รู้เรื่อง
คือใบเซอร์แต่ละที่มีคุณค่าที่แตกต่างกันนะครับ อย่าไปปรามาสสบประมาทใบเซอร์นะครับเพราะว่าแท้ใครแท้มัน มาตรฐานใครมาตรฐานมันนะครับขอบคุณเสี่ยก้าครับสวัสดีครับ